สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะ งานเด่นแล้วก็เลขนำโชคนะคะ ซึ่งเป็นของประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีการประกาศผลสลากกินแบ่ง แต่ก็ยังมีเลขนำโชคอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเลขนำโชคของส้มสามารถนำเอาไปใช้นะคะ กับในทุกๆเรื่องในชีวิตคุณได้เลยเนาะนะคะ ไม่จำกัดนะคะแล้วก็การทำนายครั้งนี้เหมือนเดิมนะคะ ลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างตรงคอมเมนต์ไปเช็คดูกันได้เลยนะคะ ถ้าลัคนากับราศีไม่ตรงกันไม่ต้องตกใจดูร่วมกันไปก่อน แล้วคิดว่าอันไหนแม่นยำกว่ากัน ค่อยใช้อันนั้นเป็นหลักและอีกอันหนึ่งเป็นรองนะคะ ในการดูนะคะ ในการดูคลิปของส้มนะ ถ้าเกิดดูกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ก็ใช้หลักนะคะของอาจารย์ท่านนั้นไปนะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการดูดวงรวมให้ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือการนำเอาคำแนะนำของส้มมาค่ะนะคะ ในระหว่างที่ทำคลิปทำนายไปด้วยแนะนำไปด้วย แล้วคุณคิดว่าอะไรที่มันตรงกับจุดอ่อนของคุณนะคะคำแนะนำไหนที่น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ที่ช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องงานเงินนะคะทำให้เรื่องงานเงินของคุณดีขึ้นหรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพดีขึ้น คุณก็เอาไปปรับใช้ให้เหมาะกับคุณจะเป็นประโยชน์ที่สุดนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่อยากดูกับส้มก็แอดไลน์เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดหรืออยากจะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้มก็ได้นะคะ สอบถามรายละเอียดทางไลน์นะคะ หรือว่าเข้ามาทาง Facebook นะคะ ไอ จี นะคะ หรือว่า Twitter ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก เริ่มเลยค่ะ การงานก่อนนะ ควีนนะคะ ถือดาบนะคะ เป็นราชินีถือดาบหัวกลับนะคะ คุณควบคุมตัวเองอย่างมากเลยนะ ดุมาก เครียดมากนะคะ ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาเลยนะ คือมันเป็นอารมณ์ที่แบบ ควบคุมตัวเอง มีคนมาควบคุมอีกทีนึงด้วย ถ้าคุณมีหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ โดนควบคุมอีกทีนึง แล้วคุณก็เครียด ต้องทำให้ได้ตามที่เขาคาดหวัง หรือตามที่เขาบอกเรานะคะ มันเป็นอารมณ์ที่โดนจี้งานด้วย บางทีโดนจี้งานแก้แล้วแก้อีกก็มีนะคะ เป็นอารมณ์ที่คุณเครียด แล้วบางทีมาลงกับคนอื่น นะคะ กลายเป็นว่าทำให้คุณเครียดเหวี่ยงดุมากขึ้น หนึ่ง ดาบหัวกลับนะคะ ทำให้คุณเครียดกับคนอื่นมากขึ้น มากดดันคนอื่นแทน นะคะ มันทำให้มันคิดอะไรไม่ออกด้วยนะ เออ มัน มันยิ่งทำให้สถานการณ์มันบีบคั้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าควบคุมตัวเองมากเกินไป นะคะ เราโดนจี้มารู้ค่ะ แต่ว่าเราพยายามทำเท่าที่ แรงกำลังหรือสมองเราจะมีนะนะคะแล้วก็อธิบายนะคะให้หัวหน้าเราเข้าใจนะคะว่าเออทำได้แค่นี้นะคะหรือว่าเราก็ต้องดูร่างกายเราด้วยเนอะว่าแค่ไหนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวสุขภาพก็จะเสียไปด้วยเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของกิจการเองคุณก็ต้องระวังที่คุณจะอยากได้ชัยชนะมากเกินไปแต่ผลสุดท้ายมันเป็นการกดดันแล้วมันจะยิ่งทำให้การเข้าไปถึงชัยชนะมันยากขึ้นนะคะอืมอันนี้ต้องระวังนะอย่าพยายามควบคุมตัวเองมากนะคะเอ่อคุณต้องการเงิน นะคะไพ่บอกนะคะว่าการที่คุณควบคุมตัวเองเนี่ยทุกอย่างพยายามบีบคั้นตัวเองทุกอย่างเพราะคุณอยากได้เงินนะคะคุณอยากได้ความมั่นคงในชีวิตนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยระวังที่ตัวคุณเองเหมือนกับ ตัวคุณเองจะซีเรียสในเรื่องนี้มากเกินไปไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณต้องการทำงานมากๆเพื่อที่จะได้เงินนะคะแต่กลายเป็นว่าคนอื่นเขา เขาไม่ได้กดดันตัวเองเหมือนคุณ ความคิดเห็นไม่ตรงกันโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นทีมนะคะเนี่ยสามถ้วยหัวกลับนะคะหรือคนที่มีลูกน้องลูกน้องเขาไม่เข้าใจหรอกบางทีนะคะว่า เอ่อเขาก็ทำงานในฐานะลูกน้องแต่ในช่วงนี้เอ๊ะทำไมเราบังคับเขามากมันทำให้เขาเครียดนะคะคนที่ร่วมงานกันก็อาจจะงงว่าทำไมช่วงนี้แลเราแบบ แลเราแบบ เครียดจังเหมือน เหมือนต้องการที่จะแบบ ไปสู่ความสำเร็จ อย่างอย่างรวดเร็วมากเกินไปหรือเปล่านะคะมันทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความคิดเราเปลี่ยนไปทำไมมันเหมือนไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะคือทีมตามคุณไม่ทัน อืมนะคะระวังนะที่คนในทีมตามคุณไม่ทันแล้วก็กลายเป็นว่าพวกเขาไม่โอเคกับคุณไม่โอเคกับแนวความคิดของคุณตรงนี้หรือการทำงานของคุณที่มันรวดเร็วนะคะมันต้องการความสำเร็จ ที่เร็วมากเกินไปจนทำให้คนอื่นตามคุณไม่ทัน นะคะอันนี้คือในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะการทำงานมาดูในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนะคะได้ไพ่ห้าเหรียญ นี่นะคะห้าเหรียญ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมีทีมนะคะเพราะว่าคุณทำงานเองคนเดียวไม่ได้ค่ะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือตัวคุณเองจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครเพื่อให้งานมันโฟลว์ขึ้นเพื่อเพื่อให้งานมันดีขึ้นก็ได้นะคะจำเป็นมากๆนะคะซึ่งมันจะต้องมีการใช้คำพูดระวังที่ตัวคุณเองนะคะมีเสน่ห์อยู่แล้วตัวคุณมีเสน่ห์มากดีมากเลยนะคะแต่ว่า คุณเผลอใช้คำพูดที่ไม่โอเคออกไปเนื่องจากความเครียดในช่วงนี้ก็ได้นะคะอย่างที่บอกค่ะควบคุมตัวเองมากเกินไปมันเครียดนู่นนั่นนี่ลืมใช้เสน่ห์ในการใช้คำพูดของตัวเองทั้งๆที่คุณมีนะ คุณมีนะคะเสน่ห์ในเรื่องการใช้คำพูดแต่คุณลืมมันไปและเป็นสิ่งที่คุณต้องใช้ด้วย นะคะกลายเป็นว่าลืมไปเลยนะคะจากความเครียดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาระวังการใช้คำพูดในการประสานงานในการทำธุรกิจในการทำงานต่างๆด้วยนะคะถ้าคุณสามารถ พลิกสถานการณ์นะคะกลับมาพูดจาได้ดีนะคะใช้วาจาให้เป็นประโยชน์นะคะมันจะดีกับคุณมากๆเลยในการทำงานนะคะมันจะยิ่ง กับคนในทีมด้วยนะ มันจะยิ่งทำให้คุณได้รับการตอบรับ การถ้อยทีถ้อยอาศัยมันสำคัญมากเลยนะนะคะ เพราะว่าส้มเห็นอยู่ว่าในทีมมีคนตามคุณไม่ทันอยู่นะ เออ นะคะ ซึ่งเขาไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคุณ แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยตามแค่ตามไม่ทันน่ะ มันไม่โอเคที่ตามไม่ทันรอกันหน่อยได้ไหม อืม นะคะ เอ่อ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ ในเรื่องของการทำงาน สุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะกลับมาสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ทำงานได้ดีอีกครั้ง วางแผนอย่างเป็นระเบียบได้ดีนะคะ มองการไกลได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่เครียดเหมือนเมื่อตอนต้นเดือนแล้วนะคะ งานเด่นที่คุณทำได้ดีนะ สำหรับ เอ่อ ชาวกรกฎนะคะ งานเด่นที่คุณทำได้ดีอาจจะเป็นเรื่องงานพวก เอ่อ งานสวนน่ะนะคะ งานทำไร่ทำสวนเนี่ยยังทำได้ดีอยู่นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ งานทำไร่ทำสวน การวางแผนนะคะ ทั้งในเรื่องของการ ทั้งในเรื่องของเอกสารนะคะ ต่างๆก็ยังทำได้อยู่นะคะ งานทำสวนทำไร่นะคะ เออ การทำอะไรที่แบบอาจจะอยู่บ้านทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ บางทีส้มว่ามันอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารหรือว่าขนมได้ด้วยนะคะ อันนี้ส้มตีความของส้มเองเนาะนะคะ เออ อาจจะเกี่ยวกับอาหารหรือขนมได้ด้วยนะคะเนี่ย อืม นะคะ โฮมเมดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ดีนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ โอเค มาดูกันถึงเรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินของชาวกรกฎนะคะ คุณพยายามควบคุมรายจ่ายรายรับนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณอยากได้เงินมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแต่พอคุณได้เงินมาแล้วอะ คุณมีภาระในเรื่องของอาหารการกิน ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่คุณคนเดียวอะค่ะ อาจจะเป็นคนหลายๆคนในครอบครัวนะคะ ที่ เขาร้องขอเงินจากคุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ เอิ่ม มันเหมือนกับคุณอาจจะเคยทำให้เขารู้สึกว่าเขา เขาได้เงินจากคุณง่ายไหม อืม นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะให้เงินใครแม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณเองอะนะคะ ให้พอดีพอประมาณนะคะ แล้วก็พยายามจะต้องมีเงื่อนไขนิดนึงว่า เออ มันเงินมันไม่ได้หามาง่ายๆ เราเองก็เหนื่อยก่อนที่จะได้เงินมา เพราะฉะนั้นในการใช้เงินของเราก็ให้เขารู้คุณค่าในเงินของเราอะแต่ละเม็ดเงินด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราให้เขาง่ายจนเกินไปบางทีเขาก็มาขออีกมาขออีกนะคะ เพราะฉะนั้นให้เขาได้รู้คุณค่าของเงินด้วยนะคะ อย่าให้เขาง่ายเกินไปให้มีเงื่อนไขบ้างนะคะ แล้วก็บางคนยังเดินทางอยู่ เงินจะเสียไปกับการเดินทางอยู่นะคะเนี่ย แต่ว่า ไม่ได้มากเท่ากับเรื่องอาหารการกินนะคะ ทั้ง ส่วนใหญ่จะเป็น Delivery ด้วยนะคะ ที่เยอะมากๆเลยนะคะ ซื้อมาทำเองก็เยอะด้วยนะคะ แล้วก็พวกเครื่องดื่มก็เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะพวกเนี้ยมันเป็นรายจ่ายที่แลดูจะน้อย แต่พอมันทบๆเข้ามามันเยอะนะ เออ ในช่วงเดือนพฤษภานะคะ คุณจะมาวางแผนในเรื่องของรายรับรายจ่ายได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงปลายเดือน ปลายเดือนคุณจะทั้งงานทั้งเงินน่ะ คุณจะมองเห็นนะคะ คุณจะมองเห็นสิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นสเต็ปได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงปลายเดือน มาดูนะคะในเรื่องของแหล่งโชคลาภนะคะ อันนี้ก็คือส้มก็จะอธิษฐานกับไพ่ว่าอาจจะไม่ ไม่ เอ่อ ไม่ใช่เป็นแหล่งโชคลาภ อย่างเดียว แต่เป็นคนที่อาจจะส่งเสริมคุณในเรื่องของงานเงินด้วยนะคะ เนาะ มาดูกันนะคะว่าอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุคคลที่จะให้คุณกับคุณนะคะ ในเรื่องของงานเงินเนี่ยนะคะ หรืออุปถัมภ์คุณเนี่ยนะคะ ควรเข้าหาคนแบบไหนนะคะ อยู่กับคนแบบไหนถึงจะโอเคนะคะ โอเคค่ะ เอาจริงๆเนี่ย คนที่เขาหวังดีกับคุณอะนะคะ อันนี้ขึ้นไพ่สี่ดาบกับสามดาบนะคะ สี่ดาบกับสามดาบ อาจจะเป็นเพื่อนคุณนะคะ เพื่อนคุณหรือว่าคนที่เคยคบกันอาจจะมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรก็แล้วแต่นะประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะนะคะ เป็นคนที่จริงๆก็พูดก่อนคิดแล้วอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะ ด้วยการพูดหรือการแนะนำของเขาก็ได้นะคะ พอขึ้นไพ่สามดาบขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนที่จริงใจหรือหวังดีกับชาวกรกฎจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อยพูดจาหวานหูนะคะ ก็ต้องระวังนะ คนที่เข้ามาแล้วพูดจาหวานหูกับคุณนะเขาหวังอะไรจากคุณหรือเปล่านะคะ เขาหวังดีกับคุณจริงไหมนะคะ เขาหรือเขาต้องการความลับล้วงความลับนะคะ หรือว่าต้องการที่จะอยากรู้อะไรที่เขายังไม่ได้รู้จากคุณหรือเปล่านะคะ หรือผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า เขาถึงได้พูดจาหวานหู เพราะคนที่ส้มเห็นว่าเขาจะให้คุณคุณนะคะ หรืออุปถัมภ์ในยามที่คุณลำบากจริงๆ หรือว่าให้คำปรึกษาคุณได้ดีจริงๆ คือคนที่เขาพูดจาไม่ได้หวานหูค่ะ แต่ว่าเขาหวังดีกับคุณจริงๆนะคะ อืม มาดูเลขนำโชคกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ ส้มก็ยังให้อยู่เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ขอสัก สองสามเลขเนาะนะคะ ให้กับชาวกรกฎนะคะ เก้าค่ะ สิบสี่ หนึ่ง เก้านะคะ สิบสี่นะคะ แล้วก็หนึ่งค่ะ อืม โอเคเนาะนะคะ ถือว่าเรื่องเลขนำโชคนี่เป็นความบันเทิงนะคะ ซึ่ง <laughs> คงจะไม่ค่อยมีช่องที่ทำแบบนี้มากนักเนาะ ก็ถือว่าเป็นกิมมิกอะ ส้มก็ยังจะทำต่อไปนะคะ โอเคอะ มาดูกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพนะคะ ชาวกรกฎนะคะ มีอะไรที่จะต้องระวังบ้างนะคะในช่วง เดือนนี้นะคะ สุขภาพชาวกรกฎค่ะ โอ้ คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ นะคะ คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่ะชาวกรกฎ ขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ <laughs> The World ค่ะ นะคะ The Empress นะคะ นี่นะคะ ระวังท้องตั้งครรภ์นะคะ เอ่อ ไม่รู้แหละ ช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนะคะ กับคุณแฟนหรือบางคนก็อาจจะอยู่ด้วยกันนะคะ นะ ก็ต้องระวังค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอุดมสมบูรณ์ สังเกตได้ว่าคุณเสียเงินไปกับเรื่องอาหารการกินเยอะมาก บางทีควบคุมไม่อยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ นอกจากเรื่องของไขมันหรือว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ คุณยังจะต้องระมัดระวังในเรื่องของร่างกายอุดมสมบูรณ์แล้วถ้ามีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้ ระวังท้องนะคะ เออ ช่วงนี้เลย ระวังให้ดีนะคะ จริงๆช่วงนี้ก็ จริงๆก็รณรงค์กันว่าให้เก็บไว้ก่อนเนาะนะคะ เออ ในเรื่องของการตั้งครรภ์นี้นะคะ อาจจะต้องชะลอกันไว้นะคะ เนื่องจากโรคระบาดที่เข้ามานะคะ ระวังเรื่องเบาหวานด้วยนะคะ จะเข้ามาทีละนิดนะคะ อืม คุณรู้แหละ ส้มว่าชาวกรกฎคุณจะมีปัญหาแค่เรื่องนี้ไขมันน้ำหนักตัวประมาณนี้นะคะ เพราะว่าส้มว่าหลายๆคนอะเป็นคนชอบทานชอบทำด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้ โอเค มาดูกันในเรื่องของไพ่ Oracle นะคะ มีอะไรนะคะที่จะแนะนำนะคะ ชาวกรกฎบ้างนะคะ ในเชิงบวกในเรื่องของการงานเนาะ ขอสามใบ โอเค คุณจะมาถูกทางในช่วงปลายเดือนน่ะนะคะ เพราะว่าไพ่ก็ขึ้นนะคะว่า Angel of Action นะคะ ก็คือนางฟ้านะคะ ของเอ่อการที่คุณได้เริ่มทำนะคะ นางฟ้าบอกว่าให้คุณทำอย่างสม่ำเสมอ นะคะ ก็พอนะคะ ไม่ต้องพยายามควบคุมดึงดันอะไรมากนะคะ มันยิ่งเครียดนะคะ ยิ่งบังคับ ยิ่งจะต้องชนะนู่นนั่นนี่ มันยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นแค่คุณทำและทำให้สม่ำเสมอความสำเร็จจะมาถึง Power of Angel นะคะ อืม มีนะคะ May your angels protect you guide you and keep you safe นะคะ คือ มีแหละ มี อ่า เขาบอกว่ามีเทวดานางฟ้าเนาะ บางทีอาจจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุ้มครองคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นเทวดานางฟ้าที่มีตัวตนอยู่จริงอะค่ะ เป็นเพื่อนคุณ เป็นคนในที่ทำงานคุณที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณนะ ขอแค่เพียงคุณรอเขานะคะ ขอแค่เพียงคุณ ต้องมีหัวใจของการทำงานเป็นทีม รับฟังคนรอบข้างบ้างก็พอนะคะ อย่างที่ส้มบอกไป มีคนพร้อมที่จะให้คำปรึกษาคุณนะคะ ทั้งในเรื่องงานเงินเลย ขอเพียงคุณเปิดใจ Miracle Sound of Mistakes นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอเรื่องราวความผิดหวังนะ ในเรื่องของงานเงินที่ไม่ได้ดั่งใจมา ขอให้ใช้ความผิดพลาดนี้นะคะ เป็นบทเรียน เพราะว่าหลังจากนี้ หลังจากที่คุณผิดพลาด คุณจะได้บทเรียนสำคัญที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะ ชีวิตของชาวกรกฎในช่วงนี้เนี่ย ไพ่บอกเลยว่า ถ้าคุณไม่ได้เจอความล้มเหลวนะ คุณก็จะไม่เจอความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณรอรับความสำเร็จได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำอะไรควบคุมตัวเองเครียดมากเกินไปโน่นนั่นนี่วางแผนอะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้ดั่งใจนะคะ ธุรกิจต่างๆการทำงานไม่ work เลยนะคะ หลังจากที่คุณได้เรียนรู้นะคะ เราไม่กลับไปทำอะไรที่ไม่โอเคแบบเดิมอีก หลังจากนี้คุณจะได้รับสิ่งที่เป็นผลตอบแทนจากการเรียนรู้ของคุณนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อืมนะ มันจะดีมากหลังจากนี้นะคะ เพราะส้มก็เห็นว่าคุณเริ่มที่จะเรียนรู้แล้วก็ ทำทุกอย่างอะตาม step มีการวางแผนที่ดีมากขึ้นในการทำงานนะคะ ในช่วงปลายเดือน ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกรกฎนะนะคะ ขอให้คุณร่ำรวยนะคะ โชคดีแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ